สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวงานหน้าต่างเหล็กดัดบานเลื่อนค่ะ พื้นที่ตรงนี้เป็นหมู่บ้านสิริเพชรนะคะพหลโยธิน ห้าสิบสอง เรานี่เองค่ะ ลูกค้าต้องการติดตั้งงานเหล็กดัดกันโจรกันขโมย พื้นที่ตรงนี้เป็นทาวน์โฮมสองชั้น บ้านสไตล์โมเดิร์นลอฟต์นะคะ บริเวณนี้เป็นชั้นสองของหน้าบ้านลูกค้า ลูกค้าทำหลังคาเดินถึงกันได้ ลูกค้าอยากติดตั้งงานกันโจรกันขโมยกันแมลงนะคะ จึงเลือกเราร้านเพิ่มสินการช่างมาใช้บริการ การใช้งานจะเป็นแบบนี้ค่ะ เดิมทีวงกบอลูมิเนียมของลูกค้าแบ่งออกเป็นสามช่อง กระจกลูกค้าเลื่อนได้แค่เพียงหนึ่งช่องนะคะ เลื่อนได้แค่เพียงหนึ่งช่อง งานแบ่งออกเป็นสามช่อง เป็นบานฟิก สองช่อง เป็นบานเลื่อนกระจกหนึ่งช่องแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเปิดทิ้งไว้ทั้งวันได้แบบนี้ แล้วเลื่อนเหล็กดัดปิดไว้ได้นะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องโจรเรื่องขโมยได้เลยนะคะ อุปกรณ์ล็อกจะเหมือนในรูปเลยนะคะ จะมีมือจับให้ จะมีกุญแจล็อกให้ แล้วก็จะมีหูช้างให้ ลูกค้าสามารถซื้อกุญแจมาล็อกเสริมด้านบนไว้ได้นะคะ งานมุ้งลวด ถอดล้างทำความสะอาดในอนาคตได้นะคะ งานเหล็กดัดเป็นงานดำเงานะคะ ลายแนวนอนมู่ลี่แบบนี้เลยนะคะ เลื่อนไปแบบนี้ การใช้งานเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ ด้านในเราจะมีฉากปิดเหมือนในรูปเลย กันแมลงลอดนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยว่าแมลงจะบินลอดเข้ามาช่องนี้ได้นะคะ ด้านในนี้นะคะ เราเลื่อนเหล็กดัดปิดไปแบบนี้ มีคิ้วกันยุงด้านล่างให้นะคะ กันแมลงลอดอีกชั้นหนึ่งนะคะ ลูกค้าท่านใดมองหางานเหล็กดัด ทักไลน์ร้านเพิ่มสินการช่างได้นะคะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิวงานหน้าต่างเหล็กดัดบานเลื่อนไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ